สาวสวยคนนี้เป็นนักร้องดังต่างชาตินะคะ เธอได้มาถึงเมืองไทย บอกว่าทำไมไม่เห็นมีใครบอกฉันก่อนหน้านี้เลย ว่าประเทศไทยเนี่ย โอ้เหมือนกับเป็นสวรรค์บนดินเธอดูสิ ฉันไม่อยากจะออกไปจากที่นี่เลย ไม่รู้เลยนะว่าทะเลในเมืองไทยเนี่ยสวยงามมากขนาดนี้ ดูสีของน้ำทะเลสิ โอ้โห แล้วก็บรรยากาศ แม่ท้องฟ้านี่เป็นสีฟ้าครามสวยงามมากๆเลยอันนาโคเลอร์เธอเป็นสาวคนดังนะคะ เคยไปเดินพรมแดงในลอนดอนด้วย เธอเป็นนักร้องและนักแสดงค่ะ รู้ไหมว่าทำไมฉันถึงมาเมืองไทย <laughs> ขอบอกเลยนะ ตอนที่อยู่บนเครื่องบินตอนจะเดินทางมาไทยเนี่ยฉันมีความสุขมาก หลังจากที่ฉันเนี่ยตัดสินใจ ฉันกับเรือจะมาฮันนีมูนที่เมืองไทยจ้ะ <laughs> นี่แหละฉันเองได้ตัดสินใจเรียบร้อยละ เป็นช่วงเวลาที่สุดแสนจะ happy แชมเทรลบอกว่า โอ้ย ฉันรู้สึกว่าฉันน่ะอยากมาเที่ยวเมืองไทยนะ แต่ค่าตั๋วเครื่องบินนะสิ น่าจะมีค่าใช้จ่ายมากกว่าวันหยุดพักผ่อนทั้งหมดในเมืองไทยซะอีกอ๋อค่าตั๋วแพงจริงๆ ดอตตี้บอกว่า ว้าว เธอไปฮันนีมูนที่เมืองไทยหรอ อยากจะไปบ้างจังเลย แองจี้บอกว่า นี่เธอบินชั้น business class หรือเปล่าวะฮอนี่แดชบอกว่าอะเขาจะบินชั้นอะไรทำไมไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะ จะชั้นธุรกิจหรือว่าชั้น first class หรือว่าจะบิน economy มันไม่เกี่ยวอะไรกับเธอลีออนบอกว่าอ๋อเอาอย่างนี้นะไม่ต้องเถียงกัน เท่าที่ฉันรู้เนี่ย เครื่องบินลำนี้น่าจะเป็น A330 ส่วนแซลลี่ค่ะบอกว่าขอให้สนุกมากๆนะจ๊ะ ฉันหวังว่าเธอจะต้องสนุกแน่ๆเลยอะวาเลนซีน่าบอกว่าอ้าวเพื่อนไปไหนล่ะ ลูซี่มาตอบแทนบอกว่าเขามาเมืองไทยจ้ะ มาฉลองฮันนีมูน ดูแลท่าทางจะต้องมีความสุขมากๆแน่ๆเลยอะแอบบี้บอกว่าว่าแล้วในที่สุดเธอก็ต้องเลือกมาเมืองไทย ขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะ โซฟีบอกว่า ขอให้เธอมีช่วงเวลาที่ดีนะ ฉันน่ะอยากจะไปเมืองไทยบ้างจังเลย วิเวียนบอกว่าฉันยังไม่เคยไปเมืองไทยหรอกนะ แต่ว่าแค่เห็นคลิปวิดีโอเนี่ย โอ้โห แต่ละคนไปเมืองไทยแล้วมีความสุขมากมากจาเมร่าบอกว่า นี่เธอไปเที่ยวสนุกอะไรยังไงอะช่วยบอกฉันบ้างนะ ซาร่ามาถามค่ะบอกว่าเธอจะไปที่ไหนบ้างอะแอนนาโคเลอร์บอกว่าฉันจะไปเที่ยวที่กรุงเทพ ไปเกาะกูดแล้วก็ไปเกาะช้าง ฉันเตรียม plan มาอย่างดีแล้วล่ะ ลินดาบอกว่า อ้าว ได้ข่าวว่าน้ำท่วมไม่ใช่หรอ อันนาโคเลอร์บอกว่าไม่ใช่ ฉันไม่ได้ลงใต้จ้ะ ทะเลที่เมืองไทยอ่ะ สวยๆหลายที่นะเธอ นาตาเลียบอกว่าใช่ ในเมืองไทยเนี่ย โอ้โห ขอบอกเลยนะ ว่าสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยมีเพียบ ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปเที่ยวทะเลที่ภาคใต้ตลอดนะจ๊ะ ลาร่าบอกว่าตอนนี้ฉันเที่ยวอยู่ในเมืองไทยนี่แหละ ตอนนี้น้ำไม่ท่วมแล้วจ้ะ จะมาเที่ยวที่ไหนก็ได้ขอบอก ไม่ใช่แค่น้ำไม่ท่วมนะ แต่ทะเลนี่สวยสุดขีดเลยล่ะ โรมี่บอกว่าน่าเสียดายจังเลย ฉันได้อยากไปเมืองไทยบ้าง แต่ตอนนี้ฉันต้องอยู่กับลูกค้าของฉันในบาฮามาสเนี่ยสิ ลูก้าบอกว่าฉันยังไม่เคยไปเมืองไทยเลย แต่ว่าโอ้โหเห็นหลายคนไปเที่ยวเมืองไทยแล้วดูสวยงามมากๆเลยอะหลังจากที่แอนนาได้มาเมืองไทยนะเธอมาที่กรุงเทพก่อนเลย บอกว่าเธอดูวิวของกรุงเทพสิ โอ้โห คือแบบว่า ฉันมองเห็นทั่วทั้งกรุงเทพเลยนะ เธอดูบรรยากาศนี้สิ เป็นอะไรที่ ฉันบรรยายไม่ถูกเลย อากาศนั้นลมเย็นกำลังดีกำลังดี แอบบี้บอกว่าแม้เธอดูชิลเหลือเกินนะ เอ็มทีบอกว่าว้าวเธอกางเกงเธอสวยมากๆเลยอะอยากจะได้แบบนั้นบ้างจัง ช่วยบอกฉันทีเธอว่าเธอซื้อมาจากไหน ยูนิคบอกว่าโอ้โหเธอไปอยู่โรงแรมแบบนั้นค่าเข้าเนี่ยแพงหรือเปล่า แล้วก็โรงแรมอะไรอะสวยงามจริงๆเลยสปีกี้บอกว่าอุ๊ที่เนี้ยเลอบัวใช่ไหมสวยมากเลย ฉันก็ได้แวะมาที่นี่เหมือนกัน เป็นอะไรที่หรูหรามากเลยล่ะหลังจากนั้นค่ะมุ่งตรงไปที่ทะเลทันทีอาณาบอกว่าฉันเคยได้ยินหลายๆคนนะบอกว่าทะเลในเมืองไทยเนี่ยสวยมากๆฉันขอบอกว่าพวกเขาพูดถูกเลยล่ะ เธอดูบรรยากาศสิ ทะเลที่เนี่ยคือสุดยอดมากๆเลยนะ นี่วีวีค่ะบอกว่าสวยงามตามธรรมชาติเลย โอ้โห เธอก็สวยเหมือนกันนะ ในขณะที่เธอไม่ได้แต่งหน้า <laughs> บลูรี่บอกว่าประเทศไทยนี่แหละฉันขอบอกเลยนะ ว่าถ้าเกิดคุณเลือกที่จะหยุดพักผ่อน สถานที่ที่สวยงามมากที่สุดสำหรับฉันคือประเทศไทย ไม่ใช่มีแค่ทะเลเท่านั้นนะที่สวยหลายๆอย่างสวยงามและคุ้มค่ามากๆแอนนาบอกว่าใช่เลย ฉันไม่สามารถจะปฏิเสธอะไรได้ว่าเมืองไทยเนี่ยสุดยอดจริงๆเชียร่าแคซี่บอกว่าสถานที่ที่สวยงามที่สุดในโลกเลยหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหนี่หรอเมืองไทย ฉันไม่เคยไปมาก่อนเลยนะเนี่ย เจนนี่ถึงกับมาถามค่ะ นี่เธอตอนนี้เธออยู่ที่ไหนแล้วของเมืองไทย แอนนาบอกว่าเกาะกูดจ้าสวยไหมล่ะ เซลฟี่บอกว่า ว้าว พระเจ้าช่วย เธอบิกินี่ตัวจิ๋วของเธอเนี่ยช่างคู่กับทะเลเหลือเกินนะ สวยงามจริงๆ และที่สำคัญแหม เธอดูมีความสุขสุดขีดเลยนะ แล้วก็ขอบอกเลยว่าอย่าลืมไปลิ้มลองรสชาติอาหารไทยนะ อร่อยที่สุดก็ผัดไทยนี่แหละ แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วง เธอได้ลองแล้วหรือยังอ่ะแอนนาบอกว่าโอ้ยฉันน่ะกินไปหมดทุกอย่างแล้วล่ะที่เธอบอก ขอบอกเลยนะ ว่าฉันน่ะตกหลุมรักอาหารไทยไปเรียบร้อยแล้วล่ะกลาโมบอกว่าโอ้โหฉันเห็นแบบนี้แล้ว ฉันรู้สึกว่าฉันจะต้องไปฮันนีมูนที่เมืองไทยบ้างแล้วล่ะ และอนนายังบอกอีกนะบอกว่า ฉันนะนึกแล้วแบบว่าฉันยังสะใจอยู่เลยนะ รู้หรือเปล่าในขณะที่ถ้าเกิดตอนนี้ฉันอยู่ในเยอรมนีนะ โอ้ยจะต้องไปทนหนาวเพราะว่าที่นั่นหิมะตก แต่ว่ามาเมืองไทยสิว้าว เป็นช่วงฮันนีมูนที่แบบว่าฉันน่ะรู้สึกปลื้มจริงๆเลยนะ ช่วงกลางวันเนี่ยอากาศกำลังดี 30 องศา ส่วนช่วงตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ย อากาศจะเย็นลงกว่านี้อีก โรซี่บอกว่านี่เธอทำไมเธอถึงแบบว่าสวยแล้วก็มีความสุขขนาดนั้นล่ะ แหมจัสตากี้บอกว่าขอให้ทริปฮันนีมูนของเธอเนี่ยหวานดูดดื่มและมีความสุขมากๆนะจ๊ะ กุยซี่บอกว่า เธอจะไปเมืองไทยหรอ ไม่รู้แหละ ฉันน่ะเข้าใจนะว่าทะเลสวย แต่ฉันขอบอกเลยว่าฉันอิจฉา <laughs> ซากราโซบอกว่าอ๋อตามใจเธอเลยเข้าใจนะว่าสวยใช่ไหมแต่ว่าบิกินี่ของเธอเนี่ยสวยกว่าอีกนะแซ่บจริงๆรอนนี่บอกว่าแหมเธอทะเลก็สวยคนก็สวยท่าทางเธอจะมีความสุขมากๆเลยสินะขอพระเจ้าอวยพรมีความสุขมากๆนะจ๊ะและอนายยังได้บอกอีกนะคะบอกว่าโอ้โหวิวที่สวยงามและบรรยากาศธรรมชาติดีๆขนาดเนี้ยเป็นสิ่งที่ฉันน่ะสมควรจะได้รับมาตั้งนานแล้วนะแต่ฉันน่ะไม่เคยรู้เลยขอบคุณพระเจ้าที่ช่วยให้เราได้รู้ว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวดีๆแบบนี้ด้วยฉันน่ะหลงรักเมืองไทยมากเลยนะเคที่บอกว่าฉันรู้ที่เนี่ยสวยงามใช่ไหมล่ะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆเจียน่าบอกว่าฉันน่ะอยากจะไปอยู่บนท้องฟ้าแบบนั้นบ้างจังเลยสีสวยที่สุดแล้วก็อยากจะหยุดทุกช่วงเวลาที่เรามีความสุขเอาไว้เลยเนาะสเตลล่าบอกว่ารู้มาฉันน่ะไม่เคยมีความสุขขนาดไหนมาก่อนเท่ากับตอนที่ฉันมาเมืองไทยเลยนะเอมี่บอกว่าตอนนี้ฉันก็มาเที่ยวเมืองไทยเหมือนกันขอบอกเลยว่าเราตัดสินใจถูกมากๆจนฉันน่ะรู้สึกว่าฉันน่ะไม่อยากจะออกไปจากเมืองไทยเลยลีน่าบอกว่าแหมเธอไปเที่ยวทะเลแล้วก็มีต้นไม้เยอะๆแบบนั้นเธอไม่กลัวเจอแมงมุมยักษ์หรือว่าพวกสัตว์บ้างหรอคาซาบอกว่าฉันน่ะอยากไปเมืองไทยมาตั้งหลายปีแล้วนะแต่ค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยแพงมากๆเลยล่ะคริสบอกว่าฉันน่ะไม่เคยหัวเราะและมีความสุขแบบปลดปล่อยชีวิตของฉันได้มากที่สุดเหมือนกับตอนที่ไปเมืองไทยเลยนะขอบอกเลยว่าเมืองไทยเนี่ยคือยอดเยี่ยมมากๆแคตตี้บอกว่าใช่ฉันน่ะไปเที่ยวเมืองไทยเมื่อปีที่ผ่านมาขอบอกเลยนะตอนอยู่เมืองไทยฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันน่ะได้อยู่บนสวรรค์โอ้โหคือเหมือนกับเป็นความฝันที่เป็นความจริงยอดเยี่ยมมากๆเลยเอมรี่บอกว่าอย่าลืมนะช่วยแนะนำสถานที่ดีๆให้ฉันด้วยเถอะเธอไปพักที่ไหนมาบ้างอะลาริซาบอกว่าฉันน่ะคิดถึงเมืองไทยมากเลยฉันอยากจะย้ายไปอยู่เมืองไทยและขอบอกเลยนะว่าใครที่ยังไม่เคยมาสัมผัสเมืองไทยคุณจะต้องมาสัมผัสสักครั้งหนึ่งแล้วจะรู้จักความสุขที่แท้จริงแม่ เห็นแบบนี้แล้วปลื้มจังเลย อยากจะไปเที่ยวเกาะกูดบ้างจัง แต่ยังไม่มีหลัวเนี่ยสิ กลัวไปแล้วไม่รู้จะไปฮันนีมูนกับใครดี เลยทำได้เพียงแค่มองดูแล้วก็อิจฉา <laughs>